ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม PUBG MOBILE ในโหมด Metro Royale นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นโหมดนี้มาก่อนเลยนะครับโหมดนี้เป็นโหมดที่เราสามารถลงไปฟาร์มของแล้วก็ไป loot ของยิงผู้เล่นคนอื่น แล้วนำของออกมาขายได้นะฮะวิธีเข้าเล่นก็คือ ให้เข้าตรงนี้นะครับ เข้าที่แผนที่จัดอันดับซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลือกไม่จัดอันดับ เลือกคำว่าอื่นๆ แล้วก็มันจะมีคำว่า Metro ในอันแรกเลยกดเข้าไป ไม่ต้องโหลดเกมใหม่ใดๆทั้งสิ้นครับ สามารถเข้าเล่นได้เลย วิธีซื้อปืนนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตลาดมืดนะครับ แล้วมันก็จะมีหมวดหมู่สินค้าให้เราเลือกซื้อมากมาย การเลือกใช้ปืนมันจะมีเอ่อพวกปืน ดี เอ็ม อาร์ ที่ทำให้เราสามารถยิงได้ไกลๆ แล้วก็จะมีพวกปืนไรเฟิลนะครับ ให้เรายิงระยะใกล้ได้ ส่วนมากที่เห็นเขาใช้กันเขาส่วนมากเขาจะใช้เอ่อ เอ็ม เค สิบสี่ กันนะครับ เพราะว่ามันยิงคนตายง่ายมาก เพราะ damage มันแรง ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มเล่นก็แนะนำเป็นพวก เอ็ม โฟร์ ธรรมดาก่อนก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีเงิน แล้วก็พวกกระสุนก็สามารถซื้อได้ที่นี่เลย มีกระสุนแล้วก็มียาสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับ แผนที่นะครับทั้งหมดจะมีอยู่ สี่ แผนที่ แผนที่ที่อัปเดตเข้ามาใหม่คือ Arctic Base แผนที่นี้นะฮะ ส่วนแผนที่ที่ผมจะเล่นในวันนี้คือแผนที่ O Blocket นะครับ เวลาเลือกเล่นแผนที่จะมีให้เลือกเล่น สอง แบบ แบบพื้นฐาน แล้วก็แบบขั้นสูง ต่างกันยังไงแบบพื้นฐานเวลาตายของจะไม่ drop นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปตายในโหมดขั้นสูงของเรา drop แน่นอนนะฮะ ใครที่เป็นมือใหม่แนะนำให้เล่นพื้นฐาน ส่วนวิธีเล่นในโหมดนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ แค่เราต้องจัดการผู้เล่นคนอื่นแล้วก็ loot ของ หรือไม่เราก็สามารถไปยิงบอสแล้วก็ loot ของแล้วก็นำของออกมาขายแลกเป็นเงิน เกมนี้นะครับวัดกันที่ความรวยใครรวยกว่าคือเก่งที่สุดนะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay เล็กๆน้อยๆที่ผมได้เล่นไว้นะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการรับชมคลิป บอทในนี้มันเยอะจังเลยวะทุกคน เฮ้ย โอ้โหโคตรถึกเลย บอทโคตรถึกเลย เฮ้ย มีคนยิงคาเหรอ ลูกซอง บอทลูกซอง เฮ้ย เอ็ม เค ใครวะ เอ็ม เค คน เอ็ม เค คน ไหนวะ ไหนวะ เราอยู่ข้างหลังนั้นปะ ตาย ใช่คนปะวะนะ คนหรือบอทวะ ซัดหมดแม็กไปแล้วอ่ะ ปืนแบบไม่มีความแรงเลย นี่ระเบิดแพงเนี่ย มันขายได้ถูกจังวะระเบิด ใช่พี่เล็ก ไลฟ์ Metro แปดครั้ง เข้าไหมเนี่ย อุ้ยมันเผาเว้ย เฮ้ยอยู่ไม่ได้เลย อุ้ยตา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 ย พักลบก่อนเพื่อนพักลบก่อน วิ่งตามเหรอ อุ้ย อ๋อมีคนอยู่ตรงนี้อ๋อเอ้ยแม่งทีหลังเอากระสุนมาเยอะดีกว่า ขึ้นข้างบนดีกว่า ว่าเอาคนก่อนอุ้ยตกใจหมด เฮ้ยคนนี่หว่า โอ้มันมาแอบเหมือนเราเลย เองก็แอบเนียนเกินป่ะเพื่อน เขาแอบกันตรงนี้เองไปนอนแอบทำไมตรงนู้นเอ้าสวัสดี รอยิงคนก่อนนะ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดนบอทยิงโดนบอทยิง <laughs> โดนดักติ๋มอะครับ กลายเป็นกล่องเลย ไปได้เวลาสอยบอสละไหนบอสอยู่ไหนอะ มันยิงบอสไปแล้วอ๋อนี่ไงบอส อุ้ยกระสุนนี้ไม่แรงเลย เอ้ยปาสโมกเฉยเลย อุ้ยอุ้ยมันจะยิงเอาตายเราตายเลยเนี่ย ยา เอ้ยเอ้ยจ่อยิงจ่อยิงเฮ้ยเกือบ โอ้โหกระสุนไม่อุ้ยอุ้ยยิงตายเลยเนี่ยไอตัวเนี้ย โอ้โหเกือบตาย มีคนมา อุ้ยได้ชุดก่อว่ะ อุ้ยกระเป๋าใหญ่ โอ้โห รอบนี้อย่างรวยอะครับ ได้กระเป๋าใหญ่มาเฉยเลย ได้ยิน นี่ไงมาละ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  แม่งขึ้นข้างบนว่ะ ดักแล้วว่ะ ผมไม่ตาย โคตรเจ็บเลย โอ้โห แม่งยิงไม่โดน จบเลย แม่งเกาะมันหนา มันใส่เกาะอันสุดท้ายอะเมื่อกี้ ยิงไม่ตายทุกคน หมดเลย ของตกหมดเลย อย่างเงี้ย ตายแล้วเหรอ กระสุนมันอะไรวะเนี่ย เก็บกระสุนเขียวมาเฉยเลย สปอตอยู่ไหน นี่เหรอ โอ้โห ได้ของมาแค่นี้เองเหรอ เอ้ย แล้วตัวนี้กระเป๋าสามทำไมเราเก็บไม่ได้ โอ้ กระสุนเขียวเก็บในนี้ได้ด้วย iPad ตัวนี้เหรอ ราคาสามหมื่นครับ ตัวเนี้ย มีคนมา ใช่ไหม บอทนี่หว่า ทำไมมันได้ของไม่ดีเลย เนี่ยรู้แค่มันออกได้ตรงซอกเนี่ยครับ
Marked a location.
โอ้โห ชุดเต็ม หมอมันโดดออกได้เหรอ เหมือนมันจะโดดออกเลย ใครมาอีกอะ โอ้โห บอทมา บอทหรือคนวะ บอทและอย่างเงี้ย วิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่บอทคน โอ้โหเอง อุตส่าห์ซุ่มโป่งมาตั้งนาน แผนแตกหมดสิวะ นี่มันเก็บระเบิดมาเยอะจัง อุ้ยกระสุนฟ้าโคตรเยอะ มาอีกแล้วทุกคน ยิงไม่ได้ ไฟปลาได้ปะตรงเนี้ย ถึงปะวะ เอ้าไฟหายไปไหนอะ ปาเลยเหรอ อุ๊ยปลาโคตรไกลเลยไฟอ่ะ ไม่โดนเหรอ ก็ดีแล้วนะ เฮ้ยโดนโดนโดนโอ้โหไฟโคตรแรงอะครับช็อตนี้ ออกแล้วรอบนี้น่าจะรวยมาก รวยมากถึงมากที่สุดโอ้ได้มาสามแสนบาททุกคน สำหรับใครที่ดูแล้วชอบโหมด Metro นะครับอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับไม่ต้องโหลดเกมใหม่สามารถเข้ามาเล่นได้เลยมาดูกันว่าพวกคุณจะรวยหรือเปล่า